สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีนะคะ วันนี้แพทจะมาพูดถึงเรื่องความสวยความงามค่ะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะว่าแพทเป็นคนชอบเปลี่ยนสีผมมาก เดือนนึงเปลี่ยนครั้งหนึ่ง และถ้าเกิดแพทไม่ไปทำที่ร้านทำผมนะคะ แพทก็จะขอให้คุณแม่ทำสีผมให้ที่บ้าน และนี่ก็คือเป็นผลงานคุณแม่ล้วนๆเลยค่ะเนี่ย เพราะว่ามันผ่านช่วงที่เราล็อกดาวน์มานะคะ แล้วคราวนี้ระหว่างที่แพทอะไปดูสีทำสีผมอันใหม่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แพทก็เจอกับอันนี้ค่ะ เป็นน้ำยาทำไฮไลท์ของ Schwarzkopf ซึ่งแพทเลยคิดว่าถ้าเกิดเราลองทำไฮไลท์เองที่บ้านเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง ก็มาดูกันเลยนะคะว่าในกล่องของทำไฮไลท์อะค่ะ จะมีอะไรบ้าง และนี่นะคะคือหน้าตากล่องทำไฮไลท์ของเราค่ะ ก็จะเขียนไว้เลย ว่าเป็นน้ำยาทำไฮไลท์ แล้วก็มีสี before กับ after ให้เห็นด้วย แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าสีเดิมเป็นยังไงทำออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ภายในกล่องนะคะ จะประกอบไปด้วยนี่ค่ะ สองอันนี้คือน้ำยานะคะ เขาก็จะให้เราอะค่ะ บีบผสมลงไปในโบว์เนี้ยค่ะ แล้วก็มีไม้พายให้มาด้วย ใช้สำหรับคน แล้วก็อันนี้คือถุงมือใช้สวม อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเข็มควักค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงปลายอะค่ะ มันจะแหลมๆ เป็นแบบตัวควัก อันนี้ใช้สำหรับควักผมออกมาจากรูของหมวกอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหมวกที่เขาให้มา แล้วก็นี่คือน้ำยาป้ายนะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเข็ม ส่วนหมวกอันนี้ค่ะที่เขาให้มานี่ก็คือหมวกที่เราอะค่ะ ใช้ครอบไปที่ผม แล้วก็จะมีรูแบบนี้ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เราควักใช้เข็มเมื่อกี้ค่ะ ควักผมออกมาจากรูนี้ค่ะ แล้วก็มาลองดูกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคงต้องทำให้ดูว่ามันทำยังไง บอกไม่คงไม่เห็นภาพค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เอาหมวกลองมาครอบผมนะคะ ก็แม่ก็เริ่มควักผมออกมาเป็นช่อๆตามรูที่หมวกเขาเจาะไว้อยู่แล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูตอนป้ายเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเอเลี่ยนมากเลย หลังจากที่แม่ควักผมออกมาเป็นช่อๆจากรูเนี้ยค่ะ เสร็จทั่วหัวแล้ว ต่อไปเราก็จะเริ่มมาป้ายสีแล้วค่ะ ป้ายสีของไฮไลท์ที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว
มันต้องป้ายจากข้างหลัง มันต้องป้ายจากข้างหลังก่อนเลยนะ เดี๋ยวป้ายข้างหน้าก่อน ไม่พอไม่น่าพอหรอกว่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็ จะป้ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ที่เราเอาออกมาจากรูนะคะ นี่ค่ะ ป้ายสีไฮไลท์ทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวไปล้างออก เรามาดูกันนะคะ ว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหน อันนี้ก็คือผลสำเร็จของการทำไฮไลท์วันนี้นะคะ บลอนด์ทองมาก เห็นไหมคะ ก็ยังเห็นว่าเป็นเส้นไฮไลท์อยู่เนาะ นี่ พอหลังจากทำไฮไลท์แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโกกสีผมทับ สีไฮไลท์ก็จะอ่อนลง แล้วก็จะกลมกลืนไปกับเส้นผม แต่ว่ามันจะทำให้ผมเรามีมิติ ความ เฉด shadow อะค่ะ ไม่รู้พูดไม่ถูกอะ แต่เข้าใจใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แพทก็จบรีวิววันนี้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย